Learning. That's me.
โอเค มาอ่าอยู่กับเบลดี้เนี่ยนานแล้วด้วย แก่แล้วด้วยกู
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
ก็เอา เอ้ยเป็นแม่ตีค่ะ
Now it's time for everybody's favorite.
ฮะเฮียกูกลับมาเป็นคนโง่เลยเหรอเนี่ย ว้าวไม่ได้เรียนเยอะเกินไป เอาแล้ว กูเอาแล้ว ผม ผมจะเรียนต่อใจเย็นๆครูใจเย็นๆคลิปนี้ก็สั้นเหมือนเดิม ลงอย่างสั้นๆเนี่ย มามาแปลว่าคุณจะตีเรียวคูณสองดิเชี่ยหาย
No running in the halls. Fifteen seconds. Detention for you.
โอ้
When will you learn?
ไม่นะพออผมไม่วิ่ง ผมไม่เหมือนไอ้แก่นั่นไอ้บอลโลนนี่มันวิ่งเร็วกว่าผมอีกโคขออีกตาไม่ว่ากันหรอกเนาะตายรอบนึงไม่ว่ากันหรอกเนาะ
Welcome to Baldi's Basics and...
เขา
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
ก็สวัสดีกับคุณครูบักกี้ให้เบลดี้วันนี้ได้นะผมที่รับผมมาเป็นศิษย์
Now it's time for everybody. You're doing fantastic. Good one. Problem. You're doing fantastic.
เยี่ยมมาก
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
ใช่นี่อ่า
Problem one. Seven
หรือเปล่า
minus zero. You're doing fantastic. Good one. Problem three.
มาดิมาดิโยเกสเกเมียวะ one two three four มาเฮ้ยกูพูดเล่นเลยนะโอเคอย่างน้อยมันไม่มากูพูดเล่นนิดหน่อย
No running in the halls.
โอ้ what the fuck ไม่
Fifteen seconds. Detention for you.
มึงมาล้อเลียนกู ทำไมเด็กเรียน
When will you learn?
โอ้ยชิต หุ่นยนต์ สร้างประตูให้ผม
I see you. Friend, will you marry me?
อ๋อ ตาได้เลยน้อง